จงหยั่งรากและก่อร่างสร้างขึ้นในพระองค์ และมั่นคงอยู่ในความเชื่อ ตามที่ท่านได้รับคำสั่งสอนมาแล้ว และจงบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณ พระเจ้าพระบิดา ลูกขอบคุณพระคำที่กำลังทำงานและเกิดผลในตัวลูก ทำให้ความเชื่อของลูกเติบโตขึ้น ท่ามกลางอุปสรรคปัญหา ลูกขอดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ เติบโตขึ้นตามกาลเวลา และฝังรากลึกหยั่งลึกลงไป ให้ความเชื่อของลูกมั่นคงและแข็งแกร่งดังศิลา ให้ลูกมีความเข้าใจในความล้ำลึกในพระทัยของพระบิดา ให้ลูกดำเนินชีวิตและเดินไปกับความเชื่อที่มีต่อพระองค์อย่างมั่นคง ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน